ไม่นามครับดร.สุพนัท อินงามครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพลครกครับ ท่านผู้ใหญ่สุนทรนามวงศาครับผู้ใหญ่หมู่10บ้านห้วยอารีและดอนแคน ท่านสมจิตสังขหวดครับอดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพลครกและที่ขาดไม่ได้ด้วยความเคารพนับถือโดยคุณสังวาลทวนทองครับคุณครูสมชายแป้นจันทร์ ครับในโอกาสนี้นะครับด้วยเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งครับเนื่องในโอกาสขึ้นบ้านใหม่ของคุณ เสี่ยน้อยนะครับหรือว่าคุณสังวานพร้อมกับแม่บ้านก็คือคุณวาสนานะครับได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ลูกๆอาจจะไม่สะดวกนะครับไม่ได้ขึ้นมาด้วยก็จะขออนุญาตให้ตัวแทนของแขกผู้มีเกียรติด้านบนเวทีนะครับได้กล่าวแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสขึ้นบ้านใหม่หลังใหญ่หลังงามของดอนแคนของเรานะครับในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญดร.สุพนัทอินงามได้เป็นตัวแทนเพื่อกล่าวแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสขึ้นบ้านใหม่หลังใหญ่ในวันนี้เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ครับ ท่าน ผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้านท่าน อดีตนายกนะครับแล้วก็ พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ นะครับขอขอบคุณ เจ้าภาพคือเสี่ยน้อยนะครับ คุณสังวาลคุณวาสนาทวนทองนะครับ ที่ให้เกียรติกับกระผมนะครับ ได้มาร่วมงาน ใน งานที่เป็นมงคลยิ่งนั่นก็คือ ขึ้นบ้านใหม่นะครับ ชื่อ คำว่าสังวาล ผมรู้จัก นะครับ จาก คำบอกเล่าของคุณครูสมชายแป้นจันทร์นะครับ เพราะว่าท่านสมชายนั้น เป็นครูที่สอนคุณสังวาล ในช่วงที่เรียนอยู่ระดับชั้นมัธยม ได้เล่าถึงว่า เป็นบุคคล ที่มี ความรู้ความสามารถและก็เก่ง เป็นนัก ธุรกิจนักจัดการ ตั้งแต่ ในสมัยวัยเรียน นะครับ ผมฟัง ในช่วงนั้น ก็เป็นช่วงที่กำลังคิดอยู่ว่าใช่ไหม นะครับ เมื่อคราวที่โรงเรียนบ้านขุนครุกนะครับ ได้ สร้าง โดมโรงเรียน คุณครูคุณสังวาลนะครับแล้วก็คุณวาสนานี้ ก็เป็นบุคคลหนึ่ง นะครับที่นำทรัพย์ นะครับเพื่อไปส่งเสริมสนับสนุน การสร้าง โดม ซึ่งใน